ตู้รองเท้า Lisbon ของเรามาพร้อมนวัตกรรมใหม่ มีอะไรบ้างไปดูกัน มี สอง รุ่น สอง สี รุ่น สอง บานเปิด ใส่ได้ถึง สิบแปด คู่ รุ่น สี่ บานเปิด ใส่ได้ถึง สามสิบ คู่ จุใจมีทั้งสี White Maple Sand สวยหรูคุณหนูสุดๆ และสีมอคค่ากาไฟ เข้ม คลาสสิก รูปแบบสวยงาม แข็งแรงทนทาน พร้อมมือจับอลูมิเนียมสี Royal Brown ด้านล่างมีขาเหล็กปรับระดับสำหรับพื้นไม่เสมอ มีนวัตกรรมใหม่ Air Flow เป็นการนำที่ระบายอากาศติดด้านซ้ายและขวา ด้านซ้ายอยู่สูงกว่าด้านขวา ให้เหมาะกับทิศทางลมที่จะเข้าและระบายออก ลดกลิ่นไม่พึงประสงค์ และลดสาเหตุการเกิดเชื้อรา ขอบด้านบนวางของพร้อมแขวนร่มได้ จัดวางง่าย วางรองเท้าได้หลากหลายรูปแบบ ทั้งส้นสูง หุ้มข้อ ด้านล่างจัดเก็บง่าย สะดวก นวัตกรรมใหม่ ป้องกันเชื้อรา และ Top พี วี ซี กันน้ำกันคราบ ทำความสะอาดง่าย เรียบโก้และสะดวกขึ้น พร้อมปุ่มกดกระเด้งสำหรับเปิดหน้าบาน ใช้ชีวิตง่าย สะดวกสบายอย่างมีระดับกับ Lisbon สิคะ